สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาลองถอดเฟสดู เอาสดๆเลย ผมถอดแค่ 5 เฟสตัวนี้ก็เปลี่ยนแค่ 5 เฟสครับผม ก็มีหัวแรง แล้วก็ คีมดึงเฟส เดี๋ยววันหลังผม มาอธิบายว่าคีมดึงเฟสเนี่ยเราทำในไทยก็ได้ครับ เอานี้ก่อน นะครับ เอาหัวแรงให้มันร้อนก่อนนะครับ จี้ก่อนไปเลย จี้สักพักหนึ่ง ก็ เรียกอะไร ให้มันร้อนหน่อย พอมันร้อนละลายกาวใช่ไหมครับ เราก็ใช้คีมค่อยๆจิก นะครับ จิกเข้าไปที่ใต้เฟส เห็นไหมครับ มันขึ้นเลยปุ๊บนะฮะ ขึ้นหน่อยนึง เราก็ไล่ไป ไม่ต้องรีบ เพราะว่าถ้าไม้เก่า ไม้มันเก่าก็ เขาเรียกอะไร fingerboard มันจะ เป็นขุย เห็นไหมครับ ออกแล้ว นะ นี่เฟสที่หนึ่งนะ เอาอีกเฟสหนึ่งเดี๋ยวผมขยับก่อน เอาใกล้ๆเลย ก็คือ ลองด้านนี้ดู ด้านนี้มัน ก็คืออย่างนี้นะครับ พอให้มันร้อนพอสมควรก็คือเฟสมันเก่าแล้วมันกาวมันก็จะหมดแล้วครับ ก็จิกลงไป นี่ครับก็ไล่ไป หัวแรงเราก็อาจจะต้องจี้อยู่ก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดมันร้อนดีแล้วเราก็ไม่ต้องจี้แล้วเราก็เอาออกเลยนี่ครับ เห็นไหมครับ สองละเอาอีกเฟสนึง จริงๆผมถอด5เฟส เดี๋ยวมันจะกินเวลา ไหนๆก็ไหนๆละเอาหน่อยนะครับ อันนี้ก็พอร้อนแต่นี่ ถ้าต้องการร้อนเยอะๆก็จี้นานหน่อย แต่เผอิญตัวนี้มันเก่ามากแล้ว กาวมันก็ไม่ค่อยจะเหนียวมาก นะครับ เอาอีกเฟสหนึ่ง เอาด้านนี้มั้ง จริงๆมันด้านไหนก็ได้นะ แต่ว่าเผอิญผมถนัดมือซ้ายหมายถึงว่ามือที่ถือคีมนะมันเป็นมือซ้าย มันเลยต้องมาจิกอีกด้านหนึ่ง จริงๆจะเอามุมไหนก็ได้ เราก็ค่อยๆไล่ไปครับ ก็ออกแล้ว ครับผมไม่ต้องรีบ ถ้าเรารีบเกินไป fingerboard มันก็จะแตก โอเคครับ เดี๋ยววันหลังผมมาทำไอ้นี่ให้ดู อธิบายตัวนี้ อันนี้ของไทยครับ ไม่แพงครับ โอเค ขอบคุณครับ